สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้งานแรกแล้ว ก็จะไปส่ง ขอตัวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งโอเค เราได้อาหารร้านข้าวมันไก่แล้วนะครับ ร้านที่2นะครับ เพราะว่าเป็นแบดนะครับ แบดก็คืองานคู่นะครับ เราต้องเอาไปส่งให้ลูกค้านะครับ แต่แถวเดียวกันนั่นแหละ อยู่ใกล้ๆกัน โอเค หลังจากที่ผมไปส่งงานให้ลูกค้าเสร็จนะครับ ก็ได้ยอดนะครับ 93 บาท เป็นงานแบดนะครับ งานคู่นะครับ ก็รับ2ที่ส่ง2ที่นะครับ ถ้าเป็นงานคู่นี้ได้ถูกมากนะครับ 24 บาทนะครับ ผมมาส่งให้ลูกค้าเสร็จเมื่อตะกี้นี่เองนะครับ ข้อเสียคือแบบงานคู่นี่มันช้าหน่อยนะครับ จนลูกค้าต้องส่งข้อความตามนะครับ ตอนนี้ก็รองานครับ รองานว่าจะได้งานตอนไหนนะครับ เรานั่งพักก่อนจะวิ่งนะครับ ตั้งแต่งานนะครับ งานแรกจนถึงงานสุดท้ายนะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ ยอดเท่าไหร่นะครับ วิ่งกี่งานนะครับ ตอนนี้ก็รองานต่อไปนั่งเล่นนะครับ นั่งพักรถด้วยนะครับ เพราะว่าแดดมันร้อนแล้วก็ใช้รถหนักเหมือนกัน รอสักพักนะครับ ประมาณสัก 5-10 นาทีครับ ขอตัวนะครับ รองานนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้งานที่3แล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะครับ ไปรับ1กิโลนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 4:33 น.นะครับ เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับ ก็ยอดนี้ได้ประมาณ 33 บาทนะครับ บวก 12 บาทนะครับ เป็นร้านผลไม้นะครับ เราจะไปรับก็ไปส่งให้ลูกค้านะครับ นี่คืองานที่3นะครับงานที่4ได้มาครับ รอบนี้นะครับ ได้ 32 บาท บวก 12 บาทนะครับ ก็ไปรับอาหารไม่ไกลครับ อยู่ใกล้ๆเราตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านสวนตาลแล้วมารับออเดอร์ที่4นะครับ ร้านค้าก็ให้นั่งข้างในนะ แต่เราเกรงใจนะครับ เราขอมานั่งรออาหารข้างนอกดีกว่านะครับ เพราะว่าข้างในร้านลูกค้าเยอะ เกรงใจเขา เราออกมานั่งข้างนอกดีกว่านะ สบายใจเรา อยู่ใต้ร่มไม้ก็เย็นสบาย รอบนี้ ส่งใกล้นะครับได้ไม่เยอะ ได้ โอ้32 บาทบวก12 บาทนะครับ ตอนนี้ก็มีงานแบทอีกแล้วครับเพิ่งเข้ามาเมื่อตะกี้เองครับ เรารับจากร้านอาหารสวนตาลเสร็จนะครับ เราก็จะไปร้าน ครัวฟ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไปรับอีกนะครับไปส่งให้ลูกค้าครับ คืองานแบทมันต้องรีบทำเวลาเพราะว่ามัน ไปรับอาหารแล้วก็รออาหารมันช้าตรงนี้แล้วก็ลูกค้าก็ต้องโทรตาม บางทีลูกค้าก็ต้องส่งข้อความตามนะครับ แบท2ตัวเลยก็จะได้51 บาทนะครับ บวก24 บาทนะครับอันนี้คืองานแบท2ตัว รับ2จุดส่ง2จุดนะครับ1 ล้าน 2 ล้านนะครับ ไปทางเดียวกัน คืองานแบท เพราะเวลานั่งรออาหาร10 นาทีครับ ตอนนี้ก็ได้งานที่6มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือส่งไกลมาก ส่งไกลมากเลยโอ้โหได้43บวก12นะครับ โอ้โหส่งไกลเหลือเกินนะ โอเคผมขอตัวไปส่งอาหาร ออเดอร์ที่6ครับ โอ้ยก็จะส่งออเดอร์6เสร็จ อย่างไกลอ่ะ ในที่สุดเราก็ส่งออเดอร์ที่6เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็รองานที่7นะครับ ไม่รู้จะเด้งตอนไหนนะ มานั่งพักรถแป๊บเดียวนะครับโอเคผมขอเรานั่งรองานแป๊บนึงครับ มาแล้วครับออเดอร์ที่7มาแล้วครับเป็น GrabMart นะครับไปรับของที่ CP Fresh Mart นะครับ โอเคเราไปรับงานที่7กันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ผมก็จบงานที่7นะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นงานเงินสดนะครับ GrabMart นะครับไม่ใช่ GrabFood นะครับมา ส่งอาหารนะครับให้ลูกค้านะครับ เป็นอาหารสดนะครับพวกไก่พวกน่องไก่อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ ค่าส่งก็จะได้ประมาณ52 บาทนะครับแล้วก็มาเก็บเงินสดกับลูกค้าอีก294 บาทนะครับ แล้วก็เครดิตในบัญชีของเรานะครับในแอป Grab นะครับเขาก็จะหักนะครับ ตอนนี้ผมก็จะนั่งรองานที่8นะครับ แถวบ้านลูกค้านะครับ สวัสดีครับงานที่8มาแล้ว ครับผมไปส่งงานที่8ก่อนนะครับ ส่งงานลูกค้าเสร็จนะครับงาน8ต่อไปก็มีงาน9แล้ว ออเดอร์ที่9ครับผมจะไปส่งออเดอร์ที่9แล้ว เป็น GrabMart นะครับก็ ตอนนี้ก็เวลา 6:16 น.นะ เราไปรับออเดอร์กันดีกว่าครับ วันนี้ก็ จบงาน9ไปเรียบร้อย ตอนนี้มานั่งรองานที่10นะครับ ที่ปั๊มเชลนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีงานไหม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคนเขากลับบ้านกันหมด ก็จะเงียบๆกันหน่อยนะครับ ตอนนี้เรานั่งรอ งานที่10กันนะครับ ตอนนี้งานที่10ก็เข้าแล้วนะครับ เป็น ราเมงและขนมโตเกียวนะครับ อยู่ไม่ไกลจากเรา รามคำแหงนี่แหละ เส้นรามคำแหงที่เราวิ่งนี่แหละ โอเค เราไปรับงานที่10แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน ตำมู่ ออเดอร์ที่11แล้วนะครับ ออเดอร์ที่11ครับผม มารับ ร้านตำมั่วนะครับ ออเดอร์ที่11รับอาหารไปส่งให้ลูกค้านะครับ โอเค